สวัสดีครับ ช่องลุงพนม Channel ครับ วันนี้มาซื้อของที่ โลตัสครับ กำลังจะกลับบ้านตอนนี้จะกลับบ้านแล้วครับ แดดก็ร้อนร้อน แม่แดดแบบ ร้อนสุดๆ กลับบ้านแล้วครับตอนนี้ ซื้อของพอแล้วได้ของเยอะแยะเลย ถนนสาย บ้านเกาะจอหอครับ เดี๋ยวสายออกจอหอ โอ้วางพอดีเลยไม่มีรถเลย ไปแล้วเราตอนนี้ มุ่งหน้าเข้าสู่จอหอแล้ว รถมอเตอร์ไซค์แซงสายต่างหาก นนทไทย21 กิโลชัยภูมิ112 กิโล รถมาจอดซ่อมอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย ด้านขวารถตำรวจแซงไปแล้ว ถึงป่ายเลี้ยวซ้ายไปสระบุรีวิ่งตรงไปชัยภูมิเลี้ยวขวาไปขอนแก่น เราเปิดไฟเลี้ยวขวาดีกว่า ไปขอนแก่นเลยเรา ออกขอนแก่นดีกว่า พอดีติดไฟแดง ว้าติดไฟแดงพอดีเลย สี่แยกจอหอ ตอนนี้ รอไฟแดงก่อนไฟแดงยังแม่เป็นร้อยวิ ร้อยกว่าวิ นี่ กำลัง ปล่อยรถด่านออกมาโอ้รถมอเตอร์ไซค์เต็มเลยนี่มีแต่รถใหม่ด้วย แสดงว่าจะไปลงตำรานเลยนะ นี่ มีทุกยี่ห้อเลยครับ ปิดไฟเลี้ยวดีกว่า ตอนนี้เหลือเท่าไรเหลืออีก โอ้40 กว่าวิ รอไฟแดงครับตอนนี้รอไฟแดงอยู่จอหอที่เลี้ยวขวาไปขอนแก่นครับ จอดอยู่ถนนสาย บ้านเกาะจอหอครับ รถด้านหน้ากำลังสวนมา เราก็รอไฟแดงก่อนตอนนี้ยังไม่ปล่อยเลย โอ้รถเยอะแยะเลยครับ ไม่รู้จะไปไหนกัน ต่างคนก็ต่างมีภารกิจ ที่จะต้อง ไปและต้องรับผิดชอบ ต้องไปหากินก๋วยเตี๋ยวก่อนแล้วอากาศร้อนแบบนี้ หากินก๋วยเตี๋ยวตรงไหนที่มันอร่อยๆหน่อย เหลืออยู่7 6 5 4 3 2 1พอดีไฟเขียวแล้วครับ เตรียมตัว เดี๋ยว ขวาเข้าสู่ขอนแก่น อีก โอ้ ตอนนี้รถนี่มาครับรถนี่มาผมจะหยุดก่อนเลยครับผมไม่ไปครับ ผมไม่ไปครับผมรอให้รถนี่ไปก่อนครับ รอให้รถกู้ภัยผ่านไปก่อนครับโดยมารยาทที่ดีของคนขับรถครับ เราจะต้องเล็งเห็นของ ผู้ป่วยอยู่ในรถ กู้ภัยให้เขาผ่านไปก่อนเราก็จอดรอให้เขาผ่านไปก่อน ตอนนี้อยู่ที่ตลาดเจ้าหอครับ ก็อยากจะซื้อลอตเตอรี่เหมือนกันแต่ว่าลอตเตอรี่เขายังไม่มาขายเลยครับ ก็มองดูริมทางเพราะว่ามันเพิ่งวันที่18อยู่เลยครับ ซึ่งงวดที่แล้วมันเกือบถูก ก็เลยเชิงจะติดใจแล้วตอนนี้ โอ้ รถจอดริมทางใหญ่ๆเลยนี่ รถสะพานลอยเจ้าหอแล้วตอนนี้ วันนี้ วันที่ 18 ครับ สิงหา 2566 เข้าไปติดตามช่องลุงพนม Channel ใน YouTube นะครับ จะเห็นทุกอย่างเลยครับ เดี๋ยวดูชีวิตของชาวไร่ชาวนา ชีวิตการเดินทางครับผม ครับ คลิปนี้จบลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ